สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฝนตกค่ะ ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ เพิ่งหยุดตะกี้นี้เองค่ะ อากาศร้อนมาหลายวันป้าแมงก็เรียกร้องหาฝนนะคะ เพราะว่าข้าวป้าแห้งกรอบแล้วค่ะ ดินก็แตกระแหงนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ แต่ก็คงใส่ปุ๋ยไม่ได้หรอกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ดูบรรยากาศนะคะ หลังฝนตกค่ะ ฝนตกก็ตกแรงอยู่เหมือนกันนะคะ มีน้ำขังแต่ไม่เยอะหรอกค่ะ มันแห้งนานนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ ต้องรออีกค่ะ เห็นบอกว่าฝนจะตกอยู่ จะตกอีกอยู่นะคะ ก็รอให้ดินนะคะ อิ่มน้ำก่อนนะคะ ตกลงมาอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าจะตกอยู่ติดต่อกันอยู่นะคะ ก็เลยต้องรอก่อนแล้วค่อยให้ปุ๋ยค่ะ ถ้าตอนนี้เพิ่งตกนะคะ แล้วให้ปุ๋ยตอนนี้เดี๋ยวก็แห้งค่ะ ก็รอก่อนนะคะ ดูข้าวเหลืองนะคะ น่าจะดีใจเวลาได้ฝนนะคะ ดูน้ำขัง เดี๋ยวก็แห้งค่ะ ถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะคะ ก็ต้องรอก่อน รอว่าจะตกลงมาอีกหรือเปล่า ได้ยินเสียงฟ้าคลืนๆอยู่ น่าจะตกลงมาเพิ่มอยู่ ถ้าฝนตกลงมาเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ลูกก็คงจะหว่านข้าว หว่านปุ๋ยแล้วค่ะ รอดูก่อน ถ้าตกลงมาซ้ำอีก น้ำดินอิ่มน้ำก็หว่านปุ๋ยได้ ข้าวเหลืองเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม ยังดีตกลงมา แต่ถ้าพรมๆนะ ก็เหมือนกับมารดน้ำให้หญ้าเนาะ หญ้าก็จะขึ้นทัน แต่ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย เดี๋ยวรออีกหน่อย ถ้าฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันก็พอดีเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะให้ปุ๋ยได้นะคะ ปุ๋ยครั้งแรกนะคะ จริงๆแล้วน่าจะให้ไปตั้งนานแล้วค่ะ แต่น้ำไม่มีนะคะ ก็จะให้ปุ๋ย ก็เรียกปุ๋ยแตกกอนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ <laughs> มาอัปเดต มารีวิวหลังฝนตกกันค่ะ ให้ดูต้นข้าวนะคะ ในนาของป้าค่ะ แล้วก็หญ้าตามคันนานะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดค่ะ ก็ต้องตัดหญ้าให้เขาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวป้าแมงก็จะอัปเดตให้ชมอยู่บ่อยๆนะคะ หวังว่ายังไม่เบื่อกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ